ครับในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ราศีใดที่การเงินเริ่มจะกลับมาดีขึ้นกว่าเดิม ที่ผ่านมานั้นเดือนพฤษภาคมนั้น ราศี ดังต่อไปนี้ การเงินมีปัญหาติดขัดถึงขั้นต้องหยิบยืมนะครับผมแต่ช่วงมิถุนายนเริ่มประสบกับความสำเร็จ ทุกอย่างกลับมา ดีขึ้นแล้ว คือราศี ราศีตุลครับ
เนื่องจากชาวราศีตุลนั้น ช่วงที่ผ่านมานั้น กลุ่มดาว ได้ทำการกระจุกกันอยู่แต่ในภพร้ายๆ ภพอริ ภพมรณะ การเงินนั้นฝืดเคือง ความกดดันนั้นอยู่ที่ราศีตุลเป็นจำนวนมาก หลังจาก เดือนมิถุนายนนี้ ทุกอย่างจะค่อยๆกระจายตัวออกจากกลุ่มนี้ไป ก็หมายถึงเรื่อง การเงินที่มีปัญหาความกดดันความเครียดต่างๆ ก็จะเริ่มลดออกไป ที่ผ่านมาก็ให้เปรียบเสมือนว่าเป็นกรรมแล้วกันครับ ที่เราจะต้องเผชิญกับมัน ถึงเวลาที่เราปรับตัวแล้ว การเงินก็จะดีขึ้นแล้ว ก็ขอให้ สม่ำเสมอ ขอให้วางแผนการเงินให้ดี ราศีตุลผ่านรอดได้แน่นอนครับ ครับผมเอาใจช่วยราศีตุลทุกๆท่านครับ การันตีโดยอาจารย์อูการันตีครับ